และสิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือประเทศลาวที่มองจากฝั่งไทย ไอเดียเที่ยวหลักร้อยวันนี้จะพาเพื่อนๆข้ามไปดูว่าภายใน สิบ ปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง กับสนุกคิงศิลปินตีนดอยและพี่ณรงค์กู๊ดฮิลมาถึงต้องมากินร้านน้ำปั่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นขวัญใจชาวลาวในย่านนี้เลย เป็ดย่างน้ำจิ้มรสแซ่บส้มตำจานโต แกงหน่อไม้ใส่มาในชามเบ้อเร่อกับข้าวเหนียว สี่ กิโล คือให้เยอะมาก อร่อย คนขายน่ารักเด้อ มาอัปเดตภูมิทัศน์เริ่มจากย่านเศรษฐกิจนะครับ มีทั้งร้านตัดผมร้านอาหาร หลาย ๆ ร้านเยอะแยะไปหมดเลย มีไชน่าทาวน์เนาะแล้วก็มีย่านวัยรุ่นอัปเดตเสื้อผ้าแฟชั่น ส่วนที่เหลือก็จะหนักไปทางสถานบันเทิงเนาะ แต่ก็ยังคงมีสถานที่ที่เป็นวัฒนธรรม แล้วก็เมืองใหม่เมกะโปรเจกต์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ บางมุมก็คิดว่าตัวเองเดินอยู่บนถนนฮ่องกง ทะลุซอยออกมาเจอโฮจิมินห์เวียดนาม ลัดเซี่ยงไฮ้มาเจอประเทศดูไบสำหรับอาคารนี้ถ้าเพื่อนๆกำลังสร้างตัวผมไม่แนะนำให้เข้านะครับ การรวยทางลัดนั้นมีจริงนะครับ แต่ไม่ใช่วิธีนี้แน่นอน พักช่วงเช้าด้วยการชิลริมโขง หาอะไรเย็นๆดื่มกัน